สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะเอาประโยชน์ดีๆของกล้วยหอม และข้อควรระวังมาบอกเพื่อนๆค่ะ กล้วยหอมให้พลังงานเพราะมีคาร์โบไฮเดรตจากน้ำตาลและแป้ง ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ดีสำหรับนักกีฬา หรือคนที่ต้องการพลังงานแบบเร่งด่วนค่ะ ในส่วนของการบำรุงสุขภาพและกระดูกนะคะ กล้วยหอมมีฟอสฟอรัสและแคลเซียมที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกนะคะ ในส่วนของเรื่องการคลายเครียดนะคะ กล้วยหอมเนี่ยมีโพแทสเซียมและวิตามิน B6 ช่วยปรับสมดุลอารมณ์และความดันโลหิตทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ ในส่วนของการต้านอนุมูลอิสระ กล้วยหอมมีวิตามินซีช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้หลอดเลือดและป้องกันโรค ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย มีใยอาหารช่วยในการทำงานของลำไส้ได้ค่ะ และยังดีต่อผู้มีภาวะโลหิตจางนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมมีธาตุเหล็ก ช่วยเสริมสร้างการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ ในส่วนของข้อควรระวังบ้างนะคะ ผู้ป่วยโรคไตควรจำกัดการรับประทานเพราะว่ากล้วยหอมมีโพแทสเซียมสูง อาจเป็นอันตรายต่อการทำงานของไต ในส่วนของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ควรรับประทานในปริมาณที่จำกัด เนื่องจากมีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตสูง อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องท้องอืด กล้วยหอมมีไฟเบอร์สูงนะคะ หากรับประทานมากเกินไป หรือไม่เคี้ยวให้ละเอียด อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อได้ค่ะ แม้จะมีประโยชน์แต่การบริโภคกล้วยหอมในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ เนื่องจากมีแคลอรี่และน้ำตาลค่อนข้างจะสูงนะคะ การรับประทานตอนท้องว่าง การกินกล้วยหอมตอนเช้าอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะหัวใจบางชนิด หรือมีปัญหาระบบย่อยอาหารอาจทำให้ง่วงซึมหรือท้องอืดได้ค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะ การรับประทานกล้วยหอมในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรเกิน 1-2 ลูกต่อวัน เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน เพื่อช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ และเลือกทานผักผลไม้ให้หลากหลาย เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ